ดอกกุหลาบจากกลีบอัดกันค่ะ สวัสดีนะคะ นี่กลีบแรกแล้ว นี่กลีบที่สองแล้วนะ นี่ กลีบที่สอง เมื่อกี้กลีบแรก กลีบที่สาม กะระยะเอานะคะ อันแรกมันจะเป็นไส้ค่ะ ไส้ใน กลีบที่หนึ่ง กลีบที่สอง กลีบที่สาม วาง สับวางกันนะคะ จับแน่นๆค่ะ เอามือจับไม้แน่นๆ กลีบที่สี่ค่ะ ทากาวนะ จับแน่นๆค่ะ ขึ้น ใช้มือสอด จิกก้นเขา เรียบร้อย สี่กลีบ เอาห้ากลีบก็ได้นะ นี่ห้ากลีบ สี่ ห้า ตัวนี้ กาวไม่เซ็ตตัว เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก็กล้วยก็สวยนะคะ สวัสดีค่ะ